เยอรมนีภายใต้เขตยึดครองของสหภาพโซเวียตแตกต่างไปจากอังกฤษ ฝรั่งเศส และอเมริกาอย่างมากตั้งแต่เริ่มต้น ด้วยความเจ็บแค้นของกองทัพโซเวียตที่ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนักด้วยน้ำมือของพวกนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อต้องมาปฏิบัติตามคำสั่งร่วมของฝ่ายสัมพันธมิตรในการกำจัดระบอบนาซี โซเวียตจึงไม่เพียงแต่จับกุมเจ้าหน้าที่ของนาซีเท่านั้น แต่พวกเขายังถือว่าเจ้าของที่ดินรายใหญ่ในเยอรมนีทั้งหมดเป็นพวกนาซีด้วย โซเวียตจึงเข้ายึดครองที่ดินเหล่านั้นเป็นของตนเอง เช่นเดียวกับคำสั่งร่วมในการจัดการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นประชาธิปไตยในแต่ละเขตยึดครอง ซึ่งหากมองแต่เพียงผิวเผินแล้ว แม้ว่าโซเวียตจะอนุญาตให้มีการจัดตั้งพรรคการเมืองที่เป็นอิสระในเขตยึดครองของตน แต่ไม่นานหลังจากนั้นโซเวียตก็บังคับให้ทุกพรรครวมเข้าด้วยกันภายใต้แนวร่วมของคอมมิวนิสต์ที่ควบคุมโดยกรุงมอสโก การกระทำดังกล่าวของโซเวียตได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากกลุ่มสัมพันธมิตรตะวันตก